โอเครับแม่ ที่จริงเราอัดคลิปแล้วโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ผมดูมันจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แน่ เราดูเราเกมมาใหม่ มาเล่นกันใครเก่งทักมาเลย ชื่อไฟที่ฉลาดนะครับ มา เดี๋ยวจะรอคนที่เข้ามาทำการไล่ตบคนนั้น วิธีการนั่งค่ะโอ้เข้ามาเพียบเลยว้าวว้าว ว้าว ไป โอ้โหกระโดดถอยหลัง มาดูดูนะดูนะ เดี๋ยวดูดูดู step pro pro player นะไม่ใช่โปร โอ้โห ผ่านไปแล้ว ดูจากการเล่นได้แล้วคือผมเล่นมาแล้ว Yes sir yes sir เจ้าของห้องเก่งเป็นเรื่องปกติ การที่คนเล่นคนอื่นเขาเก่งมันเป็นเรื่องแปลกเว้ย เดี๋ยวขอกินก่อน ตอนที่เล่นหลังไมค์เนี่ย อันแบบนี้โคตรยากเลยอ่ะเออไอแบบกระบองเพชรเนี่ย ยากมากอันนี้ก็ยาก โอ้ยโดมันยากก็อย่างนี้แหละ ข้าม map simulator เอ้า ว้าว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  ผ่านผ่านผ่าน ไป let's go อุ้ยเนาะโอ้แหลก โอ้โอ้โห ตายด้วย บังก็บัง ไก่ก็ไม่มีอะไรไม่มีหมดเลย โอ้ ได้จะเล่นอุ้ย จะใช้สเต็ปโบนะครับจะไม่พูด
เสียงใครลูก มาไม่เอา
โอ้ย เอ้า ลืม save อีก นี่มันจะซวยอะไรได้ขนาดนี้ ขอเปิดมาหน่อยแล้วกัน ว้าว เอ้า ฮ่าฮ่าว้าว ว้าว ดูนี่นี่ easy man ช่วยจำกันด้วยนะครับ ทุกคนช่วยกันจำกันด้วยนะครับ เฮ้ย เซฟไว้ก่อน โอ้โหระดับเทพ ระดับ pro player man เนี่ยไม่ต้องใช้ไก่ไม่ต้องใช้เลยเลยดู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  ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่โดนไฟเลยสักหยดเดียว ปั๊บ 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 ว่ะ ให้เด็กเล่นดีกว่าเนี่ย บอกเลยขนาดเด็กทารกยังเล่นได้ เราต้องทำตามกฎของเกมนะนี่หว่า แค่แบบแหกกฎก็ได้เพราะมันเกม ไป เจอ อะไรวะ ทำอะไร เนี่ย ไอ้เกมมันอย่างบังคับเลยเนาะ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  แหกกฎไม่เป็นไร แหกกฎ แหกกฎ แหกกฎว้าว easy man อะไรอะ ว้าว ว้าวทำอย่างนี้ดีเว้ยว้าวว้าวที่จริงด่านพวกนี้ยังไม่เคยเล่นเลยนะ พูดจริงพูดจริง โกหกทำไมล่ะอืม เราเล่นถึงด่าน ด่านโคมไฟนั่นน่ะมันยังไม่เป็นด่าน ฉันจะพาเธอลอยเลยอะโอ้ตาย เลือดคนมันน้อยอะ นานนานอย่างนั้นมันเป็นเรื่องปกติเอ้า ปุ๊บแม่ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โห กระจอก ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ย ให้บอกเขาบอกว่ายากเออ ที่ว่ายากบอกว่าหนึ่งพันแล้วนะ อืม ไม่เห็นได้ยากอะไรเลยนี่นะ ใครเล่นเกมนี้ต้องมองเห็น ยอมรับมันก็ดีดี อ้า ทำไมถึงตกวะ กระโดด double jump มานะ ใช้ทริคมาจากแท็กตอนนั้นแท็กเตอร์อะ เฮ้ยเอออย่างนั้นแหละ Easy หาปุ่ม ว้าวไหนบอกว่าแนวแบกเกียไม่ใช่เราก็บอกว่าหกสิบแดน โอ้ เมื่อกี้คือ ป้า คือป้าโทรมาครับ ต้องมีธุระแต่แม่อยู่ที่อื่นไง แว่กล้องแม่ แว่ บางทีคนที่ทำเขาจะกวนประสาทเราก็ได้นะ อืม อ่าฮะฮ่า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 กระจกนะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอย่าส่งมานะฮ่าฮ่า Easy ว่ะโอ้ พี่เต้ เต้นไฟเยอะ โอ้หาปุ่มอีกแล้ว จำลองการหาปุ่ม แต่ปุ่มมันหาง่ายมากเลย นี่อยู่ตรงนี้นะใครที่จะมาเล่นด่านนี้ ดูไว้ด้วย เดี๋ยวจะให้ดู ไม่ให้ได้ดู ยังไม่ให้ได้ดูไอดีของผู้สร้างเลย ไอดีเราจะได้แฮกได้ ว้าวว้าว ว้าวว้าว เอ๊ะ ว้าว ที่จริงมันมีทริคง่ายๆเว้ยอย่างเงี้ย จะสอน นี่คือทริคให้เราเดินย่ำแบบเออมันไม่ใช่ใช่ไหมเออเออมันนี่ไม่ใช่แล้วถ้าเราเดินย่ำตรงนี้ ว้าวให้แล้วก็ไปได้แล้วเนี่ยเทคเทคเทคดูช่วยดูคลิปนี้ด้วย โอ้ เฉลยแล้วเหรอ มันเฉลยอ่ะอืม เฉลยอ่ะ โอ้ จอกอ่ะ แบบ ทำกับดักเหรอแบบแบบ แบบ easy เกิน ความใจเกเรขั้นสุดไปแล้วดัน วิ่งดิวิ่งวิ่งเขาวิ่งเขาให้เราวิ่งเราก็วิ่ง แม่เป็นไง speedrun ไม่ได้แอมฉันหรอก เกิดมาอยู่บนหอคอย เหมือนเอลซ่าไม่ใช่เหมือน เหมือนสโนไวท์ไม่ใช่ ไทโอ ไทยนะผมยาวๆผมสีเหลืองกิ้งก่า เออนั่นแหละเหมือนไอ้คนกิ้งก่านั่นน่ะ ว้าว ปั๊บไม่เกือบ ครับ ไม่ต้องเร่ง โอ้ my god ว้าว ตกนี่ขนาดตกน้ำยังยังบาดเจ็บอะ ขนาดตกน้ำยังมีการขาหัก อุ้ยโอ้ตาย ไม่มีไกลนะ โอ้ เงียบมานะ อ๋อ มันเป็นไรวะ พอเราไปแล้วปุ๊บต้องเบรกแล้วใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมฟึบแม่ โอ้อ้าวอ้าวอ้าว my god ว้าว อ้าวอ้าว ไปแล้วเบรกว้าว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  ดูนะครับ โอ้โอ้โอ้ my god อ้าวอ้าวอ้าว คน คนเทพคนเทพ yes easy เลยอีอะ นั่นกลัวแล้วนะ กลัวแล้วนะ กลัวแล้วนะกลัวแล้วนะ Easy แบบ easy เกินไปว่าคนสร้างแบบไม่ทำให้มันยากๆหน่อยได้ปะ แบบ คือแบบแบบ ฟรีดาว ว้าว แม่ แย่ละ ทำให้พวกเรากระโดดได้นอน มันทำพื้นที่ว่างมาทำไมล่ะ ไม่เชื่อหรอก คนทำแบบนี้เกรียนจะตาย เอ้า โอ้ มันตกทำไม ตกทำไม เฮ้ย อ้า เจ็ด รู้แหละ บึ๋ม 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 Yes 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 baby baby อะไรวะ ไม่ใช่วะ This is a spinner and a spin รู้แล้วตัวอะไร He is spin อุ้ยอุ้ย super power ว้าวว้าวได้มึง โอ้ ไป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 ไม่ไม่นบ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 ขึ้นสิ ขึ้น บอกให้ขึ้น Yes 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 อุ้ยแม่เหลือห้ามันเลยมันจะเล่นจบไหมเนี่ย โอ้ยตายตาย แบตห้ามันเลยจะเล่นจบไหมโอ้ย แบตห้าเปอร์เซ็นต์เล่นไม่จบหรอก โอ้ยเมื่อยมือแล้ว โอ้ สี่เปอร์เซ็นต์ บ้าไง เดี๋ยวนี้นะ ดีดีสปีด This is speed เรือ นี่คนทำแบบเกลียนเอ้ย บุ่ม แม่ คนทำแบบเกรียนเกรียน หาปุ่ม บ้าเอ้ย มาไปแล้ว หกสิบดะโอ้โห ตรงนี้นะใต้บันไดจำกันเอาไว้ด้วย อุ้ยจำแล้วนำไปใช้นะจ๊ะ ให้เก็บมาสองอันเลย คนฉลาดเขาไม่ทำอย่างนั้นกันด้วย ไม่เปิดสองอัน เออ เขาแหกเกมได้เขาก็แหกกันหมด คนฉลาดเขากันทำกัน แบบเดิมชัดๆ ว้าว น้ำยาหายใจ ยำยำยำ บอกให้หาปุ่มได้ไหมเอ้ยไม่เห็นไหมบอกแล้วคนฉลาดเขาทำกัน คนฉลาดเขาทำกัน โอ้ easy อ่ะ นี่ตามนี้นะเดินมาอย่างนี้ไปไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นะก็ไปตรงนี้ ตรงนี้เสร็จ เดี๋ยว ไปตรงนี้เลี้ยวขึ้นไปตรงนี้เลี้ยว เลี้ยวขึ้นไป โอเคเสร็จ ฟรีแล้ว ฉันรู้นะมันคือกับดัก จะไม่แอมก็ลบ มันหายไป กระโดดไป กระโดดยังไงไม่มีใจ ผมวิ่ง full running full running เร็ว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  อะไรเนี่ยกระโดดเร็ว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  ก็บังอยู่เนาะบังจังเนาะ เหลือสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อเห็นไหมครับเราจะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวนี่หน้าคนหล่อ อ่ามันอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะมี part สองซึ่งถ้าเราจะทำ part สอง ถ้าเราจะทำ part สองแปลว่าผมต้องกระโดดใหม่ใช่บ๊ายบาย